นะครับไม่รู้สักกี่เท่ากับประเทศไทยเนี่ยทำไมเขาจัดการการเลือกตั้งได้และทำไมเขาไม่มีปัญหาเหมือนกับประเทศไทย เราเนี่ยนะครับเทียบประชากรเขาเนี่ยเราแค่หยิบมือเดียว แต่ทำไมเขาจัดการได้ นะครับหรือว่าการเลือกตั้งในประเทศอื่นๆนะครับโลกศิวิไลทั้งหลาย ทำไมเขาดำเนินการจัดการทั้งที่ว่าอำนาจหน้าที่ผมว่ากกตก็มีอำนาจเต็ม นะครับเพราะว่ากกตมีอำนาจสูงสุดในขณะที่มีการเลือกตั้ง สามารถสั่งการให้รัฐบาลกระทำการใดๆหรือห้ามกระทำการใดๆโยกย้ายข้าราชการยังต้องขออนุญาตกกตใช้งบประมาณนอกเหนือเนี่ยนะครับก็ต้องขออนุญาตกกตแปลว่ากกตเนี่ยนะครับมีอำนาจมโหฬารมหาศาล เพียงแต่ว่าการใช้อำนาจนั้นเนี่ย มันจะสร้างประชาธิปไตยอย่างแท้จริงโดยการทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่ ท่านทั้งหลายมีเวลาหนึ่งปีครับห้าคนนี้ผมเชื่อว่าถ้ามีเวทีนะครับที่จะมีการสังคายนากันเนี่ยนะครับและก็นำบทเรียนในแต่ละจุดในแต่ละช่วง นะครับมาศึกษาและก็นำเสนอว่าต่อไปนี้ เราจะจัดการเลือกตั้งกันอย่างไร ถ้าเป็นเวทีอย่างนี้ผมเชื่อว่าคนก็จะเริ่มคลายแคลงความรู้สึกที่มีกับกกต คือกกตต้องต้องทำงานทั้งห้าคน นะครับแล้วก็ต้องเป็นข่าวกันทั้งห้าคน ไม่ใช่นะครับเป็นข่าวคนหนึ่ง เป็นข่าวคนเนี่ยนะครับคนก็พอจินตนาการนั้นเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดซึ่งโดยข้อเท็จจริงไม่มีใครเชื่อเป็นอย่างนั้นหมดอะแต่เพียงแต่ว่าคนก็ไม่ได้สดับกับฟังนะครับสี่คนที่เหลือเขาคิดอย่างไร พอคุณประวิตรรัตนเพียรนะครับนานๆออกมาพูดที แล้วก็พูดแล้วก็สบายดี ฟังแล้วก็อ๋อก็คลายความนะครับอึดอัดกันได้บ้างอย่างน้อยที่สุดก็ได้คิดในสิ่งเหล่านี้เข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาปีเนี่ยนะครับในส่วนทุกฝ่ายไม่ว่าพรรคการเมืองก็ต้องปฏิรูปกกตก็ต้องปฏิรูปต้องมีการสังคายนากันใหม่นะครับ ก็ สิ่งที่คุณประวิตรนำเสนอนะครับผมเองก็เห็นด้วยนะครับก็มีความชื่นชม ต่อมาครับความจริงว่า ความจริงก็ไม่ค่อยอยากจะพูดแต่ว่ามีการเหน็บเล็กๆนะครับก็จะได้ชี้แจงเล็กๆคือมีแกนนำกปสคนหนึ่งนะครับเขาโพสต์ลง แล้วก็เว็บไซต์หนังสือพิมพ์แนวหน้าก็เอามาลงมานะครับเขาได้ พูดว่า กปปสเนี่ยนะครับที่สู้กันมาเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งใดๆนะครับ เขาก็บอกว่าสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับ ไม่ได้สู้แล้วรวยคือสรุปว่าประมาณนี้นะครับ คือ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ในขณะที่เราต่อสู้กันมาก็จะมีพวกหนึ่งคอยปล่อยข่าวว่าสู้แล้วรวยสู้แล้วรวย ผมก็บอกว่าสู้แล้วเนี่ยมันจะติดคุก สู้แล้วมันถูกดำเนินคดีสู้แล้วมันตาย ไม่สู้ดิจึงมีสิทธิ์รวย นะครับเอาตัวรอดกันได้ ลองทบทวนกันดูเลยครับว่า นะครับในแต่ละฝ่ายที่ผ่านมานั้นดีกว่ามานั่งเหน็บแนมกันอะไรกันเนี่ยนะครับ ก็แถลงชัดเจนไม่ใช่เหรอว่าชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยใช้เงินไปพันสี่ร้อยล้าน คนจนที่ไหนล่ะครับที่เขาจะไปมีเงินขนาดนั้นมาจัดการชุมนุมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครจะเป็นอย่างไรนะครับย่อมรู้อยู่แก่ใจ แต่ผมอยากจะบอกไปยังคนที่โพสต์ข้อความว่า สิ่งที่คุณจะต้องรู้อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยอธิบายความมานานแล้วว่า พอสู้จริงๆเนี่ยนะครับคนสู้แล้วตาย สู้แล้วก็โดนถูกดำเนินคดีคุณก็โดน นะครับ และหลายคนเนี่ยนะครับยิ่งเป็นแกนนำยิ่งโดนมาก คุณสุเทพเทือกสุบรรณวันนี้เป็นพระสุเทพ นะครับนั่นก็โดนเป็นจำนวนมาก นะครับก็ไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างจากที่ผมเคยเจอกันมา กงล้อเหล่านี้นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ที่ยังมีลักษณะกลิ่นไอประชดประชันแดกดันกันนั้น มันไม่มีประโยชน์อะไร เพราะคนที่อยู่ในสนามรบกันจริงๆนั้นเขารู้ว่าถึงเวลาแล้วนั้นนะครับไม่มีใครรู้ว่าจะต้องตายกันวันไหน หรือว่าจบลงจะถูกจับกุมคุมขังกันในวันไหน นะครับแต่ว่าพูดแล้วก็มายัดเยียดนะครับว่าไม่ได้สู้แล้วรวยเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยนะครับเป็นเศรษฐีกันอยู่แล้ว นะครับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ แต่ถ้าว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนั้นเนี่ยนะครับใครที่ไม่คิดมีอารมณ์ต่อสิ่งนั้นเนี่ยนะ คุณก็ต้องรู้ดีเช่นเดียวกันว่าในทางปฏิบัติมันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะกระทำกันง่ายๆและทุกฝ่ายก็มีการตรวจสอบกัน และก็แลเห็นกันอย่างชัดเจนว่า นะครับปลายทางของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร การจะไปทำหน้าที่หรือการจะเข้าไปอะไรนั่นก็เรื่องของคุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกผมอะ แต่เพียงแต่ว่า ตัวเลขที่จัดการชุมนุมมันเป็นตัวอธิบายความ ไม่มีใครไปบังคับให้คุณเป็นคนพูดหรอก นะครับคุณก็แถลงกันมาเองว่าใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน นั่นแปลความกันว่าเงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยเป็นจำนวนมโหฬารนะครับคนจนจัดการชุมนุมแบบนี้กันไม่ได้ แต่เอากันว่านะครับ เมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกันนั้นเนี่ย ที่จะต้องมาประชดประชันแดกดันหาเศษหาเลยกันนั้นเนี่ย นะครับเพราะอ้าปากก็รู้ว่าคิดอะไร แต่เอากันเป็นว่า สิ่งที่คุณจะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเวลานี้คุณก็ถูกดำเนินคดี สิ่งที่ในอดีตพวกผมเคยถูกดำเนินคดีกันมาอย่างไรนะครับวันนี้ยังถูกดำเนินคดีอยู่เพราะว่ายังอยู่ในชั้นศาลวันนี้คุณก็โดน และหลายคดีคุณก็ไปร้องกับอัยการสูงสุดเรื่องขอความเป็นธรรม แต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าการต่อสู้ของประชาชนคุณเคารพกับเขาเนี่ยคุณรู้แก่ใจกันทั้งหมดว่าใครทำอะไรตรงไหนกันอย่างไร เพราะฉะนั้นพวกผมเองนะครับจึงพูดมาตั้งแต่ต้น ว่าโดยส่วนใหญ่ผู้ได้รับชะตากรรมนั้นนะครับคือคนสู้จริงกันทั้งนั้น นะครับส่วนคนที่แสวงหาอย่างอื่นนั้น ทุกแวดวงอาจจะมี เพียงแต่ว่าคนเหล่านั้นปลายทางก็จะถูกประชาชนจับได้ไล่ทัน แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับประชาชนก็จะประนามหยามเหยียด นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปว่าคนอื่นแล้วตัวเองจะดีขึ้น ทั้งหมดทั้งปวงนั้นกาลเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์พวกผมไม่มีปัญญาหาเงินมาชุมนุมเท่ากับคุณหรอกแต่เอากันว่าความรู้สึกของประชาชนนั้นนะครับที่เขาต้องการจะต่อสู้ในสิ่งที่ถูกต้อง ผมไม่เคยบอกว่าสิ่งที่คุณต่อสู้นั้นถูกหรือผิดเราไม่จำเป็นจะต้องเห็นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราต้องยืนอยู่ในจุดหลักการภายใต้นะครับ ระบอบประชาธิปไตยในช่วงที่ผ่านมาจนกระทั่งมันเลยเถิดนะครับบ้านเมืองต้องกลายมาเป็นสิ่งนี้ ผมต้องเรียนว่า แทนที่เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆว่าพอเรื่องไหนตอบไม่ได้ นะครับเอาหาเศษหาเลยเล็กๆน้อยๆนะครับคิดเรื่องที่ใหญ่ๆว่าตัวเองได้ทำอะไรเพราะว่าถ้าพูดเหล่านี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวซัดกันโครมเข้าในโทรทัศน์ก็ถูกปิด นะครับไม่มีประโยชน์อะไรเพียงแต่ว่าเราเตือนสติกันดีกว่าว่า ใครทำอะไรตรงไหนเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายก็รู้อยู่ดีนะครับไม่มีความลับในโลกแล้วครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีความปรารถนาเวลานี้ก็คือว่า ให้แต่ละส่วนที่เรามีความคิดแตกต่างกันนั้น เราได้ทำหน้าที่ นะครับเสนอแนวทางทั้งเรื่องการปฏิรูปบ้านเมือง รวมกระทั่งนะครับ โฉมหน้าของรัฐธรรมนูญที่จะได้แสดงความคิดต่อคณะกรรมาธิการยกร่างนะครับถ้ายกร่างมันดีเนี่ยนะครับส่งไปที่สปชนั้นก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขกันไปไม่ได้มากนะครับหลักคิดมันควรจะไปเช่นนั้น นะครับแทนที่จะมาเศษหาเลยเล็กๆน้อยๆนะครับข้ามกันเสียบ้างนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วไม่มีใครกลัวใครแล้วครับในการอธิบายความอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า เราเองก็ทำหน้าที่ในตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมา และก็ได้อธิบายบนท่ามกลางบรรยากาศนะครับที่มีความสร้างสร้างสรรค์นะครับมีความเห็นต่างนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่มีท่วงทำนองไม่มีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกระหว่างกันนะครับไม่มีลักษณะของการประนามหยามเหยียดหรือว่าปลุกให้คนมีความชิงชังกันมีความเกลียดกันนะครับจนกลายเป็นความแตกแยกเป็นความขัดแย้งรอบใหม่ ความเห็นที่แตกต่างเนี่ยนะครับเราพยายามอธิบาย นะครับให้กลายเป็นเรื่องปกติ เพื่อให้คนยอมรับเนี่ยนะครับในเรื่องความแตกแตกต่างอันนี้ได้ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็อยู่กันได้นะครับท้ายที่สุดในบ้านเมืองก็จะเดินหน้ากันไปได้ เราไม่จำเป็นจะต้องเห็นเหมือนกันและผมก็เชื่อว่าไม่มีใครนะครับเห็น เหมือนกันกับใครทุกเรื่อง นะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยทั้งโลก นะครับแต่ว่าเราต้องอยู่ได้ท่ามกลางความต่างหลักการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเรายังมีความจำเป็น และบรรยากาศแบบนี้นะครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองตามความคิดของตัวเองนะครับแล้วก็นำเสนอกันไอ้นั่นแหละจะเป็นจะประโยชน์สูงสุดนะครับคือไม่ใช่ว่าอยู่ในห้องไปเที่ยวกัดกันอยู่ มันไม่มีประโยชน์อะไร นะครับและผมเองก็เห็นว่า ก็ยิ่งทำร้ายตัวเองมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับ เราก็มีภาระหน้าที่นะครับในห่วงเวลาอย่างนี้ในท่ามกลางบรรยากาศ ผมเชื่อว่าเรามีความรู้สึกมากมายนะครับอยากจะพูดนู่นอยากจะพูดนี่ เพียงแต่ผมก็บอกว่าใครจะต้องมานั่งจัดรายการต้องติดเบรกดีๆนะครับบางทีพวกเรามานั่งจัดเนี่ยนะครับเรียนกับท่านเนี่ย ว่าบางทีก็ต้องมา มานั่งจัดบันทึกเทปกันเป็นส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็บางบางคนเนี่ยนะครับก็จัดมา ทุกวันออกอากาศได้แต่บางตอนเนี่ยนะครับปรากฏว่าต้องมาอัดใหม่ เพราะเราก็ต้องการรักษาบรรยากาศบางทีเรื่องถ้าเป็นบรรยากาศบ้านเมืองปกติมันไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็พอเข้าใจว่า อะไรที่พอจะสื่อสารกันได้บ้างนะครับแม้ว่าเรื่องที่มีความเห็นต่างแต่มาอธิบายแล้วก็อย่าให้มันมีอะไรนะครับเพราะว่าเรายอมรับในความเป็นจริงเรื่องความเห็นต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การประคับประคองสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราต่างฝ่ายต่างระมัดระวัง เพราะว่ากสทช.เอง เขาก็มีภาระ มีหน้าที่ในการติดตามการนั่งจัดรายการ นะครับซึ่งก็ คือยังมีหลากหลายเรื่องราวที่ต้องทำความเข้าใจกันต่อไป แต่ว่าเราก็พยายามประคับประคองเพราะว่า จากโทรทัศน์นะครับทุกช่องนะครับที่เป็นช่องการเมือง จากเดิมเนี่ยได้พูดได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าพอ ถูกจำกัดสโคปลงมานั้นหลายคนก็ยังทำทำใจกันไม่ได้นะครับมีควันหลงออกกันมามากมายไม่ต้องยกตัวอย่างกันแต่ว่าเพียงแต่ว่า ถ้าเรายอมรับกันในความเป็นจริงในความต่างกันนี้และเปลี่ยนท่วงทำนองในการอธิบายทุกเรื่องราวผมเชื่อว่าเรายังสามารถที่จะสื่อสารกันได้อยู่นะครับและผมก็ขอบคุณเลยนะครับทุกกำลังใจ ที่ส่งไปยังพันเอกอภิวัน นะครับอีกครั้งหนึ่งว่า มีเพียงพวกเรานะครับที่จะได้หล่อหลอมหัวใจนะครับพี่น้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะครับเราร่วมสร้างปาฏิหาริย์นะครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นให้พันเอกดรอภิวันพี่เปียของเราได้พลิกฟื้นนะครับกลับคืนมาโดยเร็วที่สุดนะครับเขาให้กำลังใจกับครอบครัวของพันเอกอภิวัน ผมก็ได้บอกเมื่อเช้าว่าคนเสื้อแดง มีความห่วงใย กับพี่เปียเป็นอย่างมากนะครับมีข้อความมีความห่วงใยมีความปรารถนานะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ให้รู้ว่า นะครับพวกเราก็มีความห่วงใยในฐานะกัลยาณมิตรผู้ร่วมชะตากรรมนะครับนี่คือ เรายังจะต้องแสดงความห่วงใยกันต่อไปนะครับจนกว่า ปาฏิหาริย์จะเป็นจริงขึ้นมา ส่วนเรื่อง อื่นๆนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะได้มีการปรับกันเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าสตูดิโอเนี่ยที่เป็น ที่เป็นสตูดิโอที่แล้วเสร็จนั้น ต้นเดือนพฤศจิกาจึงจะแล้วเสร็จนะครับเวลานี้ นะครับทางคณะที่รับผิดชอบคุณสมหวังคุณนารีนะครับพี่หมูไม่กลัวน้ำร้อน ก็ทำหน้าที่ในการติดตามนะครับการก่อสร้างซึ่งคิดว่าความคืบหน้าก็ไปเร็วมากนะครับสถานที่ก็จะได้สะดวกนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีการติดตั้งได้อะไรได้กันอย่างครบถ้วน รวมกระทั่งการนำเสนออะไรต่างๆนะครับจะเพิ่มรายการอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน คือนอกเหนือจากทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับ ผมเองก็มีความเห็นว่าทางศิลปะวัฒนธรรม นะครับ รวมกระทั่ง ส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเกษตรอุตสาหกรรมอะไรการท่องเที่ยวกีฬาคือมนุษย์มันต้องมีหลากหลายรสหลายๆชาติเหมือนเรานะครับเราเป็นคนการเมืองแต่ชอบเล่นฟุตบอลเนี่ย ชอบดนตรี หรือว่าชอบอื่นใดที่นะครับที่มีความหลากหลายจากการเมือง ถ้าโทรทัศน์มันมีความหลากหลายนะครับและก็ไม่ได้เสียบรรยากาศหรือการแสดงออกทางการเมืองที่จะไปด้วยกันได้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่จะมีการปรับให้เกิดความหลากหลายมากยิ่งขึ้นหลายรายการเนี่ยนะครับก็มีการจัดจากข้างนอกมาแต่คงจะได้เพิ่มกันตามลำดับนะครับคือให้สอดคล้องกับบรรยากาศนะครับว่ามันได้เดินเข้ามายังจุดที่พี่น้องได้มีความพึงพอใจระหว่างกัน ผมต้องการให้สถานีแห่งนี้นะครับเป็นสถานีของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับปลายทางนะครับไม่ว่า หนทางข้างหน้าบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรก็ตาม สถานีโทรทัศน์นั้นจะต้องเป็นของคู่กับกระบวนการประชาธิปไตย และก็บัดนี้เนี่ยนะครับเรากำลังเดินในแนวทางนี้กันอยู่และก็จะสร้างความแข็งแรงในอนาคตนะครับของกระบวนการประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเห็นหน้าก็รู้ถึงหัวใจนะครับเรายังจะเดินบนหนทางนี้อีกยาวไกลและสถานีแห่งนี้จะเป็นสมบัติของประชาชนที่มีค่ามากที่สุดยังมีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่จะได้สนทนากับท่านทั้งหลายในวันต่อไปนะครับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับพรุ่งนี้พบกันตอนเก้าโมงเช้าคืนนี้ก็ตอนสี่ทุ่มวันนี้สวัสดีครับ